พบกับเฮียจรัลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดูอะไร วันนี้พามาดูรถเพิ่งลงใหม่เพิ่งลงจากเทรลเลอร์เมื่อเช้านี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาให้คุณลูกค้าดูว่าโอเค รถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาทำไมเอามาให้ดูเลอะเลอะเทอะเทอะดูอย่างนี้แหละเห็นเลยว่ามันเป็นยังไง ไม่ต้องไปดูอะไรเสร็จแล้วสวยแล้วอะดูแค่นี้พออ่ะมาดูรถอะไรนะครับคันนี้เป็น Revo Prerunner นะครับสี่ประตูหน้าตาอย่างนี้ตัว Entry ปี ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดามาดูกันว่าสภาพสภาพเนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยมอมมอมอย่างเงี้ยไม่เป็นไรอ่ะดูไปก่อนมอมมอมเนี่ยเราก็ดูสภาพรถเป็นอะไรโดนมาไหมอะไรมาไหมมันทำสีมาหรือเปล่าหรือว่าเดิมๆนะฮะคันนี้มาดูให้เดี๋ยวเฮียดูให้เลยครับว่าเป็นยังไงดูเสร็จอะไรเสร็จจะได้จับจองกันไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวล้างขัดสีอะไรเรียบร้อยโอ้โหสวยกว่าเดิมเยอะแยะจำไม่ได้นะอ่ะเป็นไง ดูเนื้อสีให้ก่อนครับว่าเนื้อสีเป็นยังไงบ้าง สีเดิมๆเลยครับผมนะ ปียี่สิบเอ็ด ล้อก็คู่ตัวมาแบบนี้เลยนะครับนี่เพิ่งเพิ่งลงมาจากเทรลเลอร์เลยมอมมอมหน่อยฮะถ่ายให้ดูได้เลยครับตามนี้เลยจะได้ดูกันเร็วๆว่าโอเครถเวลาลงมาจากเทรลเลอร์นะสภาพจริงๆที่ได้มาก่อนที่จะมาเช็คเนี่ยรถเป็นไรมายังไงบ้างเปิดประตูให้อ่ะดูก่อนโอเคตะเข็บดีนะครับรถกาวดีนะประตูไม่เคยถอดอ่าโอ้ โอ้โห คันนี้ หมื่นแปดพัน โลโอ้ หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับโอ้ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะฮะ ปียี่สิบเอ็ดนะฮะ หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นคันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะฮะเกียร์ธรรมดา โอ้ข้างหลังก็ดูดีอ่ะอ่าสวยสวยสวย นี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะข้างลงข้างใน หลังคงหลังคาเลี่ยมไปหมดอ่าซีลกาวดีนะครับ รถโอ้ถือว่าใหม่มากริ้วรอยน้อยมากนะฮะมือลูบดูไม่มีสีไม่อะไรเม็ดเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบเรียบร้อยเลยนะฮะเออ โอ้โอ้ดีดีดีเห็นแล้วรอยละอ่ามีรอยหน่อยนึงนะครับรอยรอยสีถลอกตรงนี้หน่อยนึงนี่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวขัดยาน่าจะจางลงไปไม่อยากไม่อยากทำสีใหม่ไม่อยากแต่งสีใหม่นะขัดยาน่าจะจางลงไปแทบมองไม่เห็นแล้วนะอ่าขัดยาลงเงานะครับก็น่าจะโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวถ้าเกิดคุณลูกค้ามาดูอ่า เห็นเป็นรอยไม่ชอบใจไม่อะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาเจรจากันอ่ะมีรอยตรงนี้นิดนึง รอยตรงนี้นิดเดียวนะ เป็นขนแมวควรๆหน่อยอ่ะทำหายนะครับทำหายกันชนท้ายนี่ดูไม่มีไม่มีโดนไม่มีกระแทกนะครับ ไฟท้ายรุ่นนี้ก็แพงนะ สี่พัน กว่า ห้าพัน เหมือนกัน ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับอย่าให้ใครขโมยไปเชียว นะไม่มีแตกไม่มีบุบสลายเหมือนกันนะครับ เม็ดอาร์คทั้งสองข้างเม็ดกระบะนี่ดูดีนะครับเม็ดเม็ดอาร์คกระบะดูดีนะครับ ไม่มีโดนไม่มีอะไรนะฮะซีลกาวฝาท้ายก็ดูดีทั้งหมดนะ ไม่มีปัญหาอะไรอย่างไรรถไม่มีกระแทกไม่มีโดนนะครับ นะไม่แตกไม่บุบไม่เสียหายนะครับ ตะเข็บดีเหมือนกันตะเข็บดีเหมือนกันอ่าข้างล่างคันนี้ได้กันโคลงท้ายเจ้าของเดิมใส่มาให้เรียบร้อยแล้วยางไหลยังแขวนอยู่ยังใหม่ๆอยู่ยางอันนี้ที่ติดรถนี่ก็ยางคู่ตัวเลยนะฮะเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ขอบสิบเจ็ดนะฮะอ่าข้างในนี้ดูดีนะครับตะเข็บประตูดูดีนะฮะตะเข็บประตูดูดีอ่า โอเคเลยนะริ้วรอยนี่อ่า ริ้วรอยนี้ข้างนี้แทบไม่มีเลยไม่มีเลยนะฮะ สีเดิม นะครับสีเดิม โอเคมาดูกันข้างหน้าเลยครับมาถึงข้างหน้าว่าข้างหน้าเป็นยังไงบ้างนะกาวฝากระโปรงนะซีลฝากระโปรงดีเลยสวยเลยน็อตไม่ถอดเพจปียี่สิบเอ็ดรถปียี่สิบเอ็ดตรงปีนะครับคานหน้าไม่มีทำสีไม่มีอะไรนะครับเดิมๆทั้งหมดนะฮะ ท่อแคทท่อไอเสียเดิมนะ standard ทั้งหมดเลยครับอันนี้ไม่มีแต่งเติมอะไรเพิ่มเติมมานะครับ เครื่องห้องเครื่องห้องเครื่องก็ใสก็สวยนะครับอ่าสรุปให้ว่าตัวนี้นะครับเอ่อ Revo Prerunner ตัว Entry สี่ ประตูเกียร์ manual นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันกิโลอ่ะเมื่อกี้เราดู หนึ่งหมื่นแปดพันกิโล หนึ่งหมื่นแปดพันกิโลเนี่ยสวยๆใสๆแบบนี้สีเดิมๆแบบนี้ผมให้ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยฮะ KRsmartCar ราคานี้รับรองไม่ผิดหวังครับมาต่อกันด้วยคันที่สองนี่คันนี้ลงมาคู่กันเลยตัวนี้ไฟตาตัวใหม่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นปียี่สิบสองแล้วแหละเดี๋ยวผมดูปีให้นิดนึงตัวเนี้ยอ่ะมาคุยกันเรื่องด้านหน้าก่อนนะฮะด้านหน้าตัวนี้เนี่ยได้ไฟตัวใหม่แล้วเป็นไฟตา แอล อี ดี เป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีสปอตไลท์หน้าเรียบร้อยหน้ากระจังเนี่ยจะมีขอบโครเมียมแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นดำเงาผิดกับตัวเมื่อกี้นี้ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่กว่าล้อลายเดียวกันยังมอมมอมอยู่เพิ่งลงเทรลเลอร์มาดูตามนี้ก่อนเลยยางตัวนี้ได้เป็นดันลอป กาวฝาโปรงดูดีจากข้างใน นะฮะอ่าผมให้ดูเรื่องสีสันก่อนสีสันเป็นยังไงบ้างว่ากันดิบๆแบบนี้เลยมามาเห็นกันตอนนี้แหละดีเห็นก่อนทำนะจะได้จำได้ว่าโอเคก่อนทำเนี่ยเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงนะครับ กาวดีหมดเลยนะฮะกาวประตูประตูนี่ดีหมดเลยโอ้คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้อ่าสามหมื่นสองพันโลสามหมื่นสองพันโล คันนี้นี่กุญแจได้รีโมทหนึ่งรีโมทสองแล้วก็กุญแจสำรองอีกหนึ่งครบเซตเลยนะครับครบเซตเลยพวงมาลัยเป็น พี วี ซี นะฮะแสดงว่าเป็นตัว Entry นะฮะตัว Entry เนี่ยแต่ว่าเป็น Entry เนี่ยน่าจะเป็นปีใหม่ละคันนี้รู้สึกจะเป็นปียี่สิบสองนะฮะ สามหมื่นสองพันกิโลครับ ได้เกียร์ออโต้นะฮะ ดูกันเลยจะได้เห็นว่าภายในเป็นยังไงแล้วเลอะเทอะแค่ไหนอะไรมอมแค่ไหนรถเคยเป็นอะไรมาบ้างเป็นตำหนิมาไหมโดนมาไหมอะไรไหมนะครับอ่ะนี่จากจากแถบนี้เนี่ยที่ดูให้แล้วเนี่ยนะครับ บางเดิมนะฮะ บางเดิมแล้วก็สีไม่ทำสีไม่ทำแล้วก็เรื่องเรื่องขีดเรื่องถลอกไม่มีด้วยซ้ำไปนะสวย สวยเลยฮะอ่า กันชนท้ายก็ไม่โดนกระแทกนะฮะไม่โดนกระแทกไม่ถอยโดนอะไรไม่โดนอะไรกระแทกมาเหมือนกันนะครับ ไฟท้ายนะไฟท้าย แอล อี ดี ตรงนี้นะฮะไม่แตกไม่บุบไม่สลายนะครับสวย อ่า ไฟท้ายด้านนี้ก็โอเค ไม่มีบิ่นไม่มีอะไรครับ ข้างท้ายเช่นกันข้างท้ายนะฮะ ข้างท้ายเนี่ยหมุดหมุดกระบะเนี่ยตัวเม็ดอาร์คเนี่ยนะฮะเม็ดอาร์คเนี่ยก็เดิมนะฮะเดิมไม่มีเลาะไม่มีทำมานะฮะรถบางทีถ้ามันมีกระแทกมาอะไรมาเขาเลาะเปลี่ยนเปลือกกระบะมาพวกนี้หมุดบางทีมันทำแล้วไม่เหมือนเดิมนะครับอ่าหมุดตรงนี้อยู่ครบเรียบร้อยเนี่ยเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบเห็นไหมฮะสัญลักษณ์อะไรพวกนี้อ่าครบเรียบร้อยบริบูรณ์เลยนะฮะไม่มีตำหนิไม่มีรอยทำไม่มีอะไรคันนี้แม็กไลเนอร์สวยด้วยนะแม็กไลเนอร์ไม่ไม่มีรอย นะเปื้อนเฉยๆ ยางไหลยังอยู่ตามเดิมนะครับอยู่ตามเดิมนะอ่าล้อคู่ตัวสี่เส้นมีครบนะฮะ ยางยางก็เป็นคู่ตัวของเขามาเลยข้างลงข้างล่างนี่ดูดีนะฮะตอนนี้คือเปื้อนฝุ่นเปื้อนดินอะไรเฉยๆเดี๋ยวล้างทำความสะอาดก็ดูดีเลยนะครับ อ่าเม็ดอากระบะก็โอเค ไม่มีปัญหานะดีสวย ซีลประตู ดีเดิม เดิมโรงงานนะครับเดิมโรงงานโอ้ <laughs> คันนี้แสดงว่าแสดงว่าพนักงานของผมเนี่ยทำงานเร็วมากนะฮะเร็วมากนะครับอ่ามาดูข้างในอ่ะให้ให้ให้ดูข้างในก่อนนี่แสดงว่าพนักงานของผมเนี่ยเอาเบาะลูกนี้เนี่ยไปไปซ่อมแล้วได้ข่าวว่าเบาะลูกนี้มันมีปีกขาดอยู่นิดนึงนะฮะอ่ะให้ดูข้างในเลยไม่เป็นไรดูกันดิบๆอย่างนี้แหละเนี่ยจะได้เห็นในพื้นนะฮะพื้นข้างล่างว่าพื้นข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้มีเปื้อนอะไรมากมายก็จะมี สกปรกตามการใช้งานนี่รอยเขาถอดเบาะไปนะฮะพื้นอะไรพวกนี้นี่อ่ะ ไม่มอมแมมไม่มีน้ำขังไม่มีเปื้อนโคลนไม่มีอะไรโอเคอ่าถือว่าใช้ได้เดี๋ยวทำความสะอาดก็ดูดีอ่ะเห็นเรียวๆอย่างนี้ก็ดีครับนะ แผงพลาสติกยังไม่ได้แกะเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะเกือบขาดแล้วอ่า นะฮะอ่า ตรงนี้มี กระจกเรียบร้อยนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ อ่ะอันนี้เดิมๆทั้งหมดมีคู่มือมีอะไรบ้างนะครับอ่ะอันนี้เรียวๆเลยฮะอาจจะเลอะเทอะไปหน่อยนะ แต่คุณลูกค้าจะได้เห็นของเดิมๆเขาอ่ะมาดูด้านหน้ากันครับผมด้านหน้าว่าด้านหน้าเป็นยังไงบ้างนะฮะด้านหน้าก็อ่ะ เอ่อกระโปรงเป็นยังไงอ่ะดูกระโปรงก่อนกระโปรงเนี่ยเอ่อพอดูน็อตแล้วน็อตไม่ถอดเนี่ยไม่มีรอยถอดน็อตเนี่ยสบายใจได้อย่างแล้วว่าโอเคไม่ถอดฝากระโปรงแน่ไม่ทำสีฝากระโปรงอาจจะไม่โดนหรือไม่อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแล้วก็ซีลกาวเนี่ยก็ดูดีนะครับซีลกาวฝาโปรงดูดีติ๊กเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบเนี่ย อ่ะสบายใจได้ว่า ว่า ไม่โดนแน่ๆไม่โดนแน่ๆนะครับคันนงคันหน้าอ่ะ โอ้เรียบร้อยนะครับดูดีนะตัว R ก็อยู่ครบเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะมีเวลาใครใครมาดูตรงนี้นะ อ่ามีตัว R ข้างนี้ก็จะเป็น อ่าตัว L อ่าข้างซ้ายข้างขวาแขนเข้ามานะครับห้องโครงห้องเครื่องนะดูใสดูสวยนะครับ รถ เพจยี่สิบสองแท้ๆเมื่อกี้ผมว่าแล้วไฟตาตัวใหม่ต้องเป็นปีใหม่แน่ๆอ่ะเพจยี่สิบสองแท้ๆตัวนี้เป็นตัวปียี่สิบสองเลยได้ได้หน้าพวกนี้ได้หน้าใหม่ละแต่ไอ้เจ้าเจ้ารีโวตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเรื่องไฟตานี้อย่างต้องระวังนะครับแนะนำทุกคนแนะนำคุณลูกค้าระวังไว้นิดนึงเนี่ยมาดูไอ้ไอ้พวกปีกๆพวกนี้ไอ้พวกนี้มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันยื่นออกมาเนี่ยมันบางๆนะครับไอ้ปีกตัวพวกนี้เนี่ยมันก็บางๆนะฮะตัวพวกนี้ ไอ้สกรูยึดพวกนี้นะปัญหาที่เราเจอบ่อยๆคือบางทีลูกค้ามือไปเท้าเอาอะไรไปวางเงี้ยกระแทกโดนแรงๆทีตรงนี้ก็หักก็บิ่นเนี่ยตรงนี้ก็บิ่นตรงนี้ก็บิ่นนะฮะแต่ไฟมันไม่ได้เสียหายแต่พอมันบิ่นไปแล้วเนี่ยเราก็เออเห็นแล้วมันก็ดูไม่ดีไม่สวยก็จะไปเปลี่ยนมันอะไรมันเนี่ยเสียหลายตังค์นะครับต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะเป็นเอ่อเป็นทริคให้ให้ให้ดูว่าโอเคระวังหน่อยอย่าเอาอะไรไปทับไปกดมันนะฮะพลาสติกบางๆนะครับแนะนำไว้นิดนึงครับท่อไอเสียเดิมๆ standard เช่นกันไม่ได้ตีท่อใหม่ไม่ได้เอา cat ออกไม่ได้ทำท่อเลสไม่ได้อะไรเป็นท่อเดิมๆสไตล์นี้สี่ประตูใช้เดิมๆอย่างนี้ก็โอเคสวยๆอย่างนี้ราคาเท่าไหร่สวยๆอย่างนี้รถปียี่สิบสองแท้ๆแล้วก็โมเดลตัวใหม่แล้วได้หน้ารุ่นใหม่แล้วได้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะสี่ประตู Entry Auto ไมล์ สามหมื่นเศษสามหมื่นเศษสีเดิมทั้งคันนะครับยังอยู่ครบทั้งห้าเส้นกุญแจมีสามดอกครบเรียบร้อยในราคาเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะฮะรีบกดติดต่อเข้ามานะฮะรีบจับจองกันไว้ก่อนนะครับสวยๆอย่างนี้ไม่น้อยๆอย่างนี้ดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับรับประกันคันนี้ดีชัวร์